โอ้สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Get234 Channel อ๋อมื้อนี้ก็พาน้องๆมากินส้มเนาะ
อะไร อาจารย์เลย
อ๋อ
อาจารย์เลย
นี่
เฮ้ยมันรู้เป็นใช่มันรู้ไอ้อาจารย์มันรู้ไม่ใช่
มะเนี่ยวะเนาะ
มันรู้
นี่มะวู้บูรู เป็นตาแซ่บป่ะ
ดูดิ ท่านผู้ชม มื้อนี้พาน้องๆ มากินส้มนะครับ นี่ดูเลยนะครับ น้องๆ ทุกคนมากินส้มนะครับ ดูดิ อันนี้เขาเอิ้นอะไรก็ไม่รู้นะครับ
เขาเรียกว่าละหมอเจ๊ครับ
<laughs> อันนี้ก็ภาษาอาข่าใช่เปล่า ดูดิ มีแต่ผู้บ่าวหล่อๆ หมดนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ ไม่ใช่ผู้บ่าวหล่อๆ อะ ผู้บ่าวเมืองซองไงอะ <laughs> รู้จักเปล่า ให้ดูบรรยากาศไง บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศสวนเสย โอ้โห ดูบรรยากาศหน่อย Get234 นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ Get234 Channel นะครับ ดูดิ ดูดิ นั่น เดี๋ยวนี้ทำอะไรก็ไม่รู้จักนะครับ
มาเลยครับ นี่
ดูเลย
มาเลยครับ นี่ไง
อันนี้ก็
เกลือครับ
มะเผ็ด แล้วก็เกลือ แล้วก็แป้งนัวนะครับ แป้งนัวอยู่หน้ามาโต๊ะนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ลงมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ดูดิ ดูดิ
สบายดี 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 นี่ นี่
อันนี้ก็ TM Mobile นะครับ อันนี้เผอว่ามาลู่นะครับ ภาษาท้องถิ่นนะครับ
นี่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาในคลิป
บรรยากาศ ตรงนี้นะครับ กำลังเดินทาง เดินทาง เอา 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 โอ้โห
ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่
อาโล โคตรใหญ่เลย อาโล ดูดิ ดูดิ ส้ม เอาสวดๆ เด้อ เป็ดบัวไลเด้อทุกคน
เอาตาใบตองมา ใบตอง ใบตอง ใบตอง
ผู้ใดบ่ใส่หมดไม่กิน
โอ้ มีหลาย มีหลาย บ่หมด มื้อนี้ก็เวลาว่างแล้วก็พาน้องๆ มากินส้ม
ติดต่อเด้อ FC โซลูคำยาโว
โซลูคำยาโว ฝากด้วยครับ วันนี้ก็เริ่มกินแล้ว กินส้ม บัดนี้ก็เดินทางต่อเนาะ เดินทางไปอาบน้ำต่อ ฮ้อน ฮ้อน ช่วงนี้อากาศฮ้อน กำลังเดินทางไปอาบน้ำ โอ้ ขี่รถจักรมา คันหนึ่งสองคนสามคน อุ้ย ลำบาก ลำบาก เผ็ดบ่ เป็นจะได เผ็ดบ่ แซ่บบ่ โอ้ แซ่บว่าซั่น <laughs> โอ้ย ไปแล้วมื้อนี้ บ่แม่นกลับบ้าน เดินทางไปอาบน้ำ อุ้ย ทำยังไงเนี่ย อุ้ย ทำยังไงเนี่ย โอ้โห มะไฟ น้อยไกลเนาะ เพราะว่าน้องๆ เห็นเนาะ มะไฟบ่ได้กินโดนแล้วเนาะ บัดนี้ก็ ถ้าไผมาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง Get 234 Channel เด้อ เบิ่งคลิปต่อไปเนาะ